สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันในค่ำคืนวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับวันที่ 20 ธันวาคมนะครับก็เป็น ปกตินะครับของช่วงสุดสัปดาห์ครับมีฟุตบอลเตะกันมากมายนะครับแต่ก็อาจจะเป็นวิสุดท้ายของหลายๆลีกนะครับก่อนที่จะพักเบรกหนีหนาวกันไปนะครับ วันนี้เรื่องของทัศนะนะครับจัดมาให้3คู่เหมือนเช่นเคยนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนเลยแล้วกันนะในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับผมหยิบคู่ของแมนซิตี้มานะครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เวสต์แฮมนะครับ สถานการณ์ปัจจุบันครับแมนซิตี้ตอนนี้อยู่อันดับ2นะครับมี34คะแนนจาก16เกมนะครับซึ่ง ตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลอยู่2แต้มนะครับตอนนี้ต้องบอกว่ากลับมาเป็นทีมที่ ลุ้นแชมป์เต็มตัวแล้วนะครับสำหรับแมนซิตี้นะครับ ส่วนเวสต์แฮมเนี่ยต้องบอกว่าอาการกำลังสาหัสเลยนะครับเพราะว่า ตอนนี้มี13คะแนนเองนะครับจาก16เกม อยู่ที่18นะครับก็คืออยู่ในโซนตกชั้นนะครับ ก็ผลงานตามสภาพเลยนะครับไปดูทางฝั่งเวสต์แฮมก่อนแล้วกันนะทีมอย่างที่บอกไปคือ ผลงานย่ำแย่มากนะครับเวสต์แฮม ไม่ชนะใครมา5เกมรวดแล้วนะครับแล้วก็เป็นการแพ้2เสมอ3นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีชนะ2เกมที่คาดไว้คือการชนะเบอร์ลี่กับนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ย แพ้ถึง5จาก6เกมคือเป็นทีมที่ อาการน่าเป็นห่วงมากนะครับ คือตัวเล่นดีก็จริงนะแต่ว่าปีนี้ต้องบอกว่ามาตรฐานตกลงไปเยอะเลยนะทั้งเรื่องของการเล่นความเข้าขากันเรื่องของเกมรุกเกมรับทุกอย่างมีปัญหาหมดเลยนะครับ วันนี้ ต้องไปเยือนแมนซิตี้ที่เหนือกว่าทุกอย่างครับทั้งผลงานที่ชนะมาติดต่อกัน 5-6 เกมแล้วแล้วก็ชื่อชั้นดีกว่าคุณภาพทีมดีกว่าตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ครบหมดเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้ ซิตี้น่าจะมีโอกาสมากกว่าในการเก็บ3แต้มแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยการเจอกัน head to head คมกว่าชัดเจนนะครับยิงขาดด้วยนะ 3-1 4-1 3-1 2-0 อะไรอย่างนี้ผมว่าเกมนี้ก็ ซิตี้น่าจะคว้า3แต้มได้แล้วก็ยิงขาดด้วยนะครับผม ส่วนคู่ต่อไปครับไปดูกันที่เกมระหว่างเรอัลโอเบโดเจอกับเซลตาบีโก้นะครับ โอเบโดเนี่ยสถานการณ์ก็ยังคงน่าเป็นห่วงนะอยู่อันดับที่19หรือว่ารองบ๊วยนะครับ มี10แต้มจาก16เกมส่วนเซลต้าเนี่ยอยู่ที่8นะครับ22คะแนนจาก16เกมนะครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าจริงๆคู่นี้ผมมองว่า คือโอเบโดเนี่ยปัญหาเยอะมากนะครับทั้งเกมรุกเกมรับเลยนะครับแล้วก็มาตรฐานเนี่ยยังสู้กับหลายๆทีมในลีกไม่ได้นะครับ คือ3เกมหลังสุดเนี่ยขออภัย5เกมหลังสุด ไม่ใช่5ถึง6เกมหลังสุดของโอเบโดนะครับ พวกเขายิงประตูใครไม่ได้เลยนะครับแล้วก็เสียไป7ประตูนะครับต้องบอกว่าปัญหาหลักเลยคือเรื่องของ เกมรุกเนี่ยสร้างโอกาสได้น้อยความเฉียบคมก็ไม่มีนะครับ วันนี้เล่นในบ้านก็จริงแต่ว่าเจอกับเซลต้าที่ต้องบอกว่า เกมรุกหวังผลได้มากกว่านะครับคือเซลต้าอาจจะเป็นทีมที่ชนะ คือชนะเลยแพ้คือแพ้เลยคือเป็นทีมที่แลกกับคู่แข่งทุกทีมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ย เจอกับทีมที่มีปัญหาจุดบอดอยู่เยอะมากๆผมคิดว่าเซลต้าก็มีโอกาสมากกว่าในการเก็บ3คะแนนได้นะช่วงวันนี้ไปเยือนก็ มีโอกาสมากกว่าเจ้าบ้านนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายเนี่ยไปดูฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพนะครับเป็นเกมระหว่างทาง อิปสวิชทาวน์เจอกับทาง เชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับ คือตอนนี้ต้องบอกว่า ส่วนทางกันทุกอย่างนะครับ อิปสวิชทาวน์ฟอร์มดีกว่าชัดเจนอาจจะไม่ใช่แบบว่าดีต่อเนื่องเท่าไหร่แต่ว่าภาพรวมคือดีกว่าเยอะมากและเล่นในบ้านด้วยนะครับอยู่อันดับ หัวตารางด้วยส่วนเชฟเวนเนี่ยนอกจากผลงานไม่ดีไม่พอนะคือมีปัญหาใหญ่กว่าก็คือเรื่องปัญหาภายในที่มีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายค้างเดือนอะไรต่างๆคือตอนนี้สถานการณ์ในสโมสรกำลังย่ำแย่เลยนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันก็ส่งผลต่อเรื่องของผลงานจริงๆนะนักเตะไม่มีกำลังใจเล่นอะไรต่างๆมากมายนะครับเพราะว่าเกมนี้ก็ น่าจะเซตอิปสวิชทาวน์นะครับน่าจะเป็นฝ่ายที่เก็บผลที่ต้องการได้นะครับ อ่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ